ท่านนายก อย่าปล่อยให้ต่างชาติมาแย่งอาชีพนายหน้า ผู้ประเมินค่าทรัพย์สิน ผู้บริหารทรัพย์สิน หรือวิชาชีพใดๆที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ ถ้าเราไปที่สิงคโปร์เปิดบูธแนะนำโครงการ และบังเอิญไปรับเงินจากชาวสิงคโปร์เป็นเงินมัดจำ ตำรวจสิงคโปร์จับเราได้นะครับ ถือว่าเราเป็นนายหน้าที่ไม่ได้รับอนุญาตในประเทศสิงคโปร์ อาจจะเสียค่าปรับเป็นล้านนะครับ แล้วก็จะติดคุกประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี แต่ที่เมืองไทยเราเราคงเห็นนะครับ จีนบ้างหรือคนอื่นเนี่ยครับ มาแย่งอาชีพนายหน้าในเมืองไทยเรา ถ้าเราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ เราต้องส่งเสริมให้คนไทยมีงานทำ เป็นนายหน้า เป็นผู้ประเมินค่าทรัพย์สิน เป็นผู้บริหารทรัพย์สิน จะปล่อยให้คนต่างชาติมาแย่งอาชีพคนไทยไม่ได้นะครับ ทุกชาติล้วนปกป้องคนในชาตินะครับ